ซึ่งพี่ก็ณวันนี้มีชีวิตมีครอบครัวเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่มีครับมีครับ ก็มีลูกสองคนครับคือ
สองคน หนึ่งด้วย
แรกเลยนะที่ที่ผมกังวลน่ะ ผมกังวลว่าลูกจะเหมือนผม แล้วก็ลูกก็ออกมาก็ปกติเลยก็เลยโอ้โหโล่งใจ
อืม
ลูกเคยโดนเพื่อนล้อว่า
มี
มีพ่อพิการบ้างไหมอ๋อมีครับมีมีมี
แล้วเราตอบว่ายังไงคะ
ก็ ผมก็เคยถามลูกเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องปกติทั่วๆไปที่ทุกคนก็สงสัยไง
จ้า
แล้วเพื่อนลูกสงสัยไหม
อ่า
แล้วก็ถามลูกลูกผมก็ตอบไปเลยครับพ่อกูเก่งกว่าพ่อมึงอีก
เออมันต้องงี้ค่ะ
พ่อกูพิการแต่พ่อกูเก่งกว่าพ่อมึงอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจเลยเนาะพอพ่อเห็นลูกเห็นเราเป็นฮีโร่
ใช่ใช่ ใช่
อืม